อันนี้ก็จะ ชัดว่าเนี่ยครับไปกล่าวหาว่าน้องชอบคบซ้อนหลายคนอะไรเงี้ยครับ ครับคนนี้ผมไม่รู้ด้วย
ก็ดูทุกประเด็นนี่ที่ที่ตามนี้ที่เขา
เรื่องที่มีคนมาโพสต์ ถึงผมไม่ดีในเพจเพจหนึ่งนะแล้วมันดันมีรูปผม แล้วก็มีชื่อผมด้วย
อืม
ก็ส่งผลทำให้ก็มีคนเข้าใจผิดแล้วก็เข้ามาเม้นด่า แบบรุนแรงแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ทำให้ผมแบบกลายเป็นคนผิดอีกด้วยก็ยุยงปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม อืมซึ่งโพสต์นั้นก็คือสืบเนื่องมาจากอดีต
เอ่อ
ใช่ไหมคะ
โพสต์นั้นน่ะคือมันมาจากมันมาจากเพจ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหน
อืม
เออครับผม
อ่ะ
อย่างข้อความไหนมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องออกมาปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห หลายอันมากครับเยอะมากๆเยอะมากๆเลยที่เห็นนะก็ไม่ได้มีพูดดีสักอันน่ะแต่ก็
อา อา
อืม
มีบางอันที่ ที่อ่านแล้วอ่ะคือเขาระบุตัวตนอ่ะว่ามันเป็นเรา
อืม อืม
คือถ้ามันอ่านเฉยๆแล้วมันไม่ได้ไม่ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเราก็โอเคแต่บางอันคือพูดแล้วดันมีชื่อเรา
อืม
ก็คือกลายเป็นว่าคนที่อธิบายมาในมามาในคอมเมนต์เนี่ย ทำให้คนอื่นเข้าใจว่าเฮ้ยนี่มันพอสนี่หว่านี่มันเป็นพอสนี่เองตั้งแต่เพจที่เอามาลงแล้วว่ามีทั้งหน้าเรามีทั้งชื่อเราครับ
อืม โอเค อ่ะ ในเรื่องของคดีความค่ะพี่เจมส์คะ
ครับ ครับคือวันนี้ที่เขาแจ้งเนี่ยน้องก็พูดไปเกือบหมดแล้วนะฮะว่า จุดประสงค์ที่มาแจ้งวันนี้คือเราไม่รู้ว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหนเรามาโพสต์นะครับน้อง ไอ จี ของน้องจริงๆหรือเปล่าไม่รู้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของตำรวจที่เขาจะไปสืบสวนสอบสวนนะครับแต่ที่แน่ๆคือมีรูปหน้าน้องอยู่นะ
อืม อืม
น้องก็เลยเสียหาย
ครับ
อืม
นะครับแถมมีชื่ออีกแม้จะเป็นชื่อเล่นก็ตามเนี่ยนะครับนะครับกำลังจะบอกว่าถึงแม้เนี่ยนะครับในกระทู้จะไม่มีชื่อของน้องพอสอยู่แต่การที่มีรูปอยู่เนี่ยนะครับมันทำให้คนรู้ว่าเป็นใคร
อืม
อันนี้ก็มีความผิดได้นะครับ
อืม
ต้นโพสต์เองเนี่ยถ้าผมไม่อ่านนะต้นโพสต์เนี่ยไม่ได้พูดถึงใครเลยนะ
อืม อืม
แค่บอกว่าดาราชายคนหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม
นะครับแต่การที่เอารูปไปแปะเนี่ยปั๊บเนี่ยทำให้คนเข้าใจเลยว่าเป็นพอส
อืม
นะครับ
เบื้องต้นที่จะตั้งข้อหาหรืออะไรยังไงคะพี่
ก็เป็นข้อหาหมิ่นประมาทครับแล้วก็ถ้าเอกสารมันเป็นเอกสารปลอมหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีเรื่องของการนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ต้องดูก่อนนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจเขา
อืม โอเค
นะครับ
อย่างเกรียนคีย์บอร์ดโดนกี่คนคะที่พี่เจมส์จะเอาเรื่องวันเนี้ยค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะว่าหลังจากที่มีข่าวออกไปก็มีคนติดต่อมาขอโทษขอโพยก็มี
อืมอืมอืม
นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็บอกว่าน้องเขาผมก็ปรึกษากับน้องว่าอันไหนที่มันแบบพออารมณ์อร่วยได้ก็ก็ก็ผ่อนปลนไปแต่บางอันมันหนักจริงอ่ะ
อืม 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 อืม
น้องไปทำร้ายร่างกายเขาอะไรเงี้ยมันื
อ ม
มัน
อ๋อคืออันนี้คือตตต่างจากโพสต์ต้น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 
มันทำให้ภาพน้องเสีย
อันต้น
คือมันกลายเป็นเรื่องอื่นแล้ว
ไปเลย
อืม
คือ คือมันกลายเป็นเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในโพสต์แล้วมันกลายเป็นเริ่มแบบเริ่มมาขุดนู่นนี่นั่นมาว่าซึ่งสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยมันไม่ได้มีหลักฐาน แล้วผมรู้สึกว่าการที่คุณมากล่าวหาคนอื่นโดยไม่มีหลักฐานเนี่ยมันสามารถทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้แล้วผมก็จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยอะไรมากอยู่แล้วก็โดนว่าโดนอะไรมาเนี่ยผมก็ ก็เฉยๆกับมันเพราะรู้สึกว่าเออเดี๋ยวมันก็คงผ่านไปแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันมันเริ่มไม่ไหวเริ่มมีคนมาแท็กทีมเริ่มมีคนมาว่าผม
ผสมลงเงี้ยเหรอ
ผสมโรงมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งคุณไม่รู้ข้อเท็จจริงและคุณก็ไม่รู้ว่าไปฟังมาจากใครหรือเปล่าแล้วเอามาพูดต่อเป็นเรื่องตลกสนุกสนานซึ่งตัวผมไม่ ก็พยายามจะตลกกับกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นแต่บางทีมันก็ตลกไม่ออกบางทีมันกลายเป็นว่าทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม
และวันนี้ซึ่งผมแทบจะไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยผมก็ต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวผมเองครับผม
อืมดุ
เครียดมากแค่ไหนคะเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วก็ก็เครียดเหมือนกันนะเพราะว่าคือถ้ามัน ด่านิดหน่อยอ่ะอ่ะโอเคเริ่มเข้าใจได้แต่คราวเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันมันกลายเป็นว่ามีเรื่องอื่นขึ้นมาที่มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้กลายเป็นว่า มันมีคนเข้าไปปั่นอ่ะ
อืม
เข้าไปปั่นให้ผมดูแย่แย่ขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ย
อืมอืม
ผิดประเด็นแล้ว
อืม
เออคุณจะด่าคุณจะว่าอะไรผมอ่ะช่วยพูดเรื่องจริง หรือคุณช่วยมีหลักฐานในการที่คุณจะต้องมานั่งว่าคนอื่นถ้าคุณไม่มีหลักฐานคุณไม่สมควรพูดคุณไม่สมควรออกมาคอมเมนต์ให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานเพราะฉะนั้น ผมก็อย่างที่บอกผมก็ออกมาเนี่ยก็ ปกป้องปกป้องสิทธิ์ของผมนะฮะก็สำหรับคนที่ไปโพสต์ปั่นหรืออะไรอ่ะคือผมมีหลักฐานหมด
อืมอืม
ก็ยังไงก็รอรับหมายนะครับแล้วก็มาชี้แจงกันว่าอ่ะคุณพูดถึงผมหรือเปล่า
อืม <chuckles> อ่า
ว่ายังไงผมก็เจรจาได้ครับลองคุยดู
ก็คือตอนนี้คนบันเทิงน่าจะโดนอะไรแบบนี้เยอะมากสำหรับพอคือไม่ยอมแล้วใช่ไหมอืม
ใช่ ก็คงต้องไม่ยอมเพราะว่ามันกลายเป็นเรื่องแบบ มันกลายเป็นเรื่องอื่นโยงเป็นเรื่องอื่นนู่นนี่นั่นคนออกมาแฉ ผมนู่นนี่นั่นกลายเป็น คือคุณไม่มีหลักฐานน่ะคุณไม่ควรจะมานั่งพูดแบบนี้แล้วหลังๆมามันเริ่มมีชื่อผม
อืมอืมอืม
ขึ้นไปอยู่ในคอมเมนต์เยอะมาก กลายเป็นว่าอ่ะ คือมานั่งฟังตอนแรกอ่ะคนเขาคงรู้แหละว่าใครแต่บางคนมันก็ปั่นจนคนมันรู้แล้ว
อืม อืมอืมคนเชื่อไปอะไรอย่างงี้
รู้มาก คนเชื่อไปอย่างนั้นกลายเป็นว่ากลายเป็นทุกคนมองผม
ภาพลบหมดเลยอืม
เออกลายเป็นภาพลบแล้วผมก็ รู้สึกแย่ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะให้ให้ให้มันเป็นเรื่อง
อืม
แต่บางทีเราก็ต้องปกป้องตัวเราอ่ะบางทีถ้าสิ่งที่เราไม่ได้ทำเราก็ต้อง เราก็ต้องออกมาอธิบายนะครับผมอืม
เอาไหม
อันนี้ขออนุญาตถามนิดนึงว่าแล้วอย่างเราได้คุยกับ อ่าอดีตแฟนเราไหมว่าเขาโพสต์เรื่องนี้แล้วมันมีผลกระทบถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
คือประเด็นจริงๆอ่ะ ผมจะเป็นคนไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมากแล้วผมก็ไม่รู้ว่า ผมก็ยังไม่ได้ไปสืบมานะว่าสรุปว่าเขาโพสต์มาจากโพสต์ของเขาคือผมอ่ะ เห็นมาจากเพจ นะผมก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่า เขาโพสต์หรือเปล่า
อืม
อย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจก็ต้องให้เขาสืบดูอีกทีว่าสรุปว่ามันมาจากโพสต์นี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าจริงๆแล้วตัวส่วนตัวผมเองอ่ะ
อืม
ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้อง
อืมอืมอืม
คือพี่ เลิกกันมาสี่ห้าปีแล้วอ่ะ
อืม
แล้ว สมมุติว่า เอ่อผมต้องไปว่าใครหรือไปว่าไปพูดถึงใครไม่ดีเนี่ย คุณต้องมีหลักฐานนะว่าผมทำ
อืม
คุณจะมาว่าผมว่าผมไปทำในสิ่งที่ผมไม่ได้พูดไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ ยินดีถ้าเกิดว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าจะคุยกันปรับความเข้าใจอันเนี้ยโอเค
อ่า
ครับอืม
แต่สรุปว่าเคสวันนี้ที่จะมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับอดีตคนรัก แต่ว่าเป็นคีย์บอร์ด
อ่าไม่ได้เกี่ยวครับอืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกครับ
อยากอยากให้มีนิดนึง
ถูกครับคือเคสนี้น้องเขาไม่ได้ไปเอาผิดกับอดีตคนรักนะครับ
อ่า
แต่เขาจะเอาผิดกับคนที่ไปคอมเมนต์แล้วก็พูดเรื่องที่ไม่จริงทำให้เขาเสียหายครับ
ครับ
อ่ะชัดเจน
อืม
ขอบคุณมากครบถ้วน